โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกข้อพระคัมภีร์ที่ทาชอบนะคะ อยู่ในยอห์นบทที่3ข้อที่16ค่ะ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมาเพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะ อย่างตัวเราเนี่ยเป็นคนไม่น่ารักนะคะ เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนเราให้เราเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารักคนอื่น แล้วเราพยายามทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ว่า เราก็ทำได้นะคะ แบบ รักเพื่อนบ้านรักคนนู้นคนนี้ทำตามองค์พระ Jesus เพราะว่าพระเจ้ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่า จะทำบางคนจะเป็นคนไม่น่ารัก ทำตัวไม่ดี แต่พอเรามาเชื่อพระเจ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ บางคนก็อาจจะติดยาหรือนู่นนี่นั่นมา แต่พอเรามาเชื่อพระเจ้า เราก็กลับตัวเป็นคนดีเป็นคนใหม่ในทางของพระคริสต์ พี่ตื่นเต้นมากเลยน้องบีเวลาเจอเนี่ย <laughs> โก้ ช่วยดูด้วย <laughs>
Oh no!
แล้วพี่น้องล่ะคะ ชอบพระคัมภีร์ตอนไหน แล้วพี่น้องชอบพระคำข้อไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จบพอโอเคนะ จบแล้วนะที่ถ่ายแล้ว <laughs> ฮะ